สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ครับ คลิปนี้ดวงชะตาเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นขอขอบพระคุณหิ้งพระมูนิมอลครับ มูง่ายๆแบบมินิมอล มีลิ้นชักรับน้ำหนักสูงสุด สามสิบ กิโลกรัม ขาเหล็กยาวๆเช็ดน้ำได้ สวยงาม ไลน์แอดได้ที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ ไลน์ แอด FASTTECT ดับเบิลยู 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 ดอท ฟาสเทค ดอท คอม Facebook FASTTECT Instagram TikTok ชาวลัคนาราศีกันย์เดือนนี้พิเศษ เขาเรียกว่าดวง คือดวงเนี่ยค่อนข้างพลิกผันนะ อันนี้มองจากมุมดาว เดือนนี้ดาวย้ายแค่สามดวง แต่สามดวงเนี่ยโคตรสำคัญ <laughs> นะ ดวงแรกคือพระอาทิตย์ครับ ดวงที่สองคือพระศุกร์ และดวงที่สามคือพระอังคาร สามดวงเท่านั้น นะ แต่ย้ายเขาเรียกว่าสลับไปสลับมา เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เป็นยังไงเดี๋ยวค่อยอธิบายนะ เริ่มที่ดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์เนี่ย ย้ายตั้งแต่ สิบเจ็ด กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาจะอยู่ในราศีกรกฎ เป็นมหาจักร วินาศอยู่ในเรือนลาภะ เนี่ยดาวอาทิตย์คือดาวเจ้าเรือนวินาศครับ วินาศมาอยู่ในเรือนลาภะ แปลว่ามีโอกาสและมีความสำเร็จดีแบบคาดไม่ถึง แต่มันเหนื่อย เพราะมันเป็นมหาจักร มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง นะ ครึ่งเดือนแรก พอครึ่งเดือนหลังผ่านวันที่ สิบแปด มาปุ๊บ ดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนวินาศ อันเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจบ ความสำเร็จที่ได้มา มันถึงเป้าหมาย คือดาวประจำตัวของท่านเนี่ยคือดาวพุธ ดาวพุธเองก็เป็นมหาจักรอยู่ในเรือนวินาศ ท่านก็ต้องเหนื่อย แต่ดาวพุธอยู่ในราศีสิงห์เรือนวินาศนั้นมีสามตำแหน่ง มหาจักร อุจจวิราช ราชาโชค สามตำแหน่งนี้เรียกว่าดีครับ ดีคูณสาม นะ มหาจักรก็ฟักตัวให้เป็นใหญ่ก็เหนื่อยหน่อย อุจจวิราช ราชาโชค ฉโลกเฉลา เห็นไหม อ่า แสดงว่ามันมีความสำเร็จอยู่ เป็นความสำเร็จแบบคาดไม่ถึง เป็นความสำเร็จที่มาจากเบื้องหลัง เป็นความสำเร็จที่ตัวท่านนั้นพยายาม วางแผน คิด วิเคราะห์ อ่านเกม ทุกสิ่งทุกอย่าง ผ่านมา ความสำเร็จมันจะมาตอกย้ำหลังวันที่สิบแปดสิงหาคมเป็นต้นไป เพราะว่าดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาเป็นเกษตร ภพวินาศเป็นเกษตร ความเสียหาย หรือความพลิกผันต่างๆ จบ ดีไหม อ่า ดี ดวงที่สองที่ย้ายสำคัญครับ เพราะว่าเป็นดาวการเงินของท่านคือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์นะย้ายกลับนะ เดิมทีอยู่สิงห์ เป็นไง เงินทองตกวินาศ โอ้โห ไม่ต้องให้พูด ถูกไหม ดาวศุกร์เขาบอก โอ้โห ราศีกันเนี่ยตกวินาศไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันย้ายกลับมาอยู่ที่ลาภะ เอาไหม เอาครับ เพราะดาวศุกร์นั้นอยู่ในราศีกรกฎเป็นราชาโชค นี่ ดาวการเงินเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนลาภะ แปลว่าการเงินสำเร็จสมหวัง ดาวศุกร์นั้นยังเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วย ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาให้โชคให้ลาภ ให้โอกาสให้ความสำเร็จ คำว่าลาภะโชคลาภเนี่ย อย่ามองแต่เรื่องว่าถูกหวยรวยเบอร์ ให้มองถึงเรื่องความสำเร็จ ในภาพรวมสิ่งที่ได้มา พึงพอใจจะได้มาด้วยอะไรนั้น มันก็อยู่ที่ชีวิตการดำเนินชีวิตของท่าน ตั้งใจทำงานความสำเร็จก็มาจากงานที่ทำนะ หรือถ้าตั้งใจเสี่ยงดวงอย่างเดียวเนี่ย <laughs> นะ อ่ะมันก็มีลุ้น อ่า มันก็มีลุ้นเป็นลักษณะแบบนี้ คือมันเข้ามา เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ได้มา ความสำเร็จ เข้าใจไหม งั้นลาภะตรงนี้ดี ดาวการเงินด้วย พอดาวศุกร์เป็นดาวการเงินปุ๊บเนี่ย มันก็สิ่งที่ได้มาคืออะไรครับ เงินทอง ข้าวของ เครื่องใช้ รายได้ ดาวพระศุกร์ ราศีกรกฎเป็นราศีธาตุน้ำ ดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำ ได้พลังจากแม่ธาตุ กรกฎเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่ธาตุน้ำธรรมดาครับ แม่ธาตุ ดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำด้วยกัน เป็นไง ส่งเสริม และได้ตำแหน่งมาตรฐานเป็นราชาโชค และเป็นภพที่ดี เรือนที่ดี เรือนแห่งโชคลาภ เรือนแห่งความสำเร็จ ศุกร์ไม่ได้อยู่เดี่ยวๆ อยู่กับใคร อยู่กับเทวดาครับ ดาวพระเกตุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จิตวิญญาณ ดาวพระเกตุนั้นแรง เพราะว่าอยู่ในราศีแม่ธาตุ ไม่ว่าจะอยู่ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุดินก็ตามเนี่ย ดาวพระเกตุจะแรงเข้าสู่แกนทวาร แล้วเวลาเขาแรงเขาไปแรงกับใคร เขาก็ไปแรงกับดาวศุกร์การเงินไง <laughs> นะ ดีไหม ดี และโชคลาภของท่านเนี่ย เนื่องจากดาวเจ้าเรือนโชคลาภเนี่ยคือดาวพระจันทร์ ดาวพระจันทร์เดินเร็ว ฉะนั้นโชคลาภเป็นไง เห็นผลเร็วนะครับ พระจันทร์ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งสิ้นเดือนนะ วันที่ เอาตั้งแต่หนึ่งสิงหานะ หนึ่งสิงหาพระจันทร์อยู่ที่ราศีมังกรเนี่ย เห็นไหม พระจันทร์เนี่ยหนึ่งเดือนจะวนครบหนึ่งรอบอันเนี้ยเขาเดินเข้าไป สามสิบเอ็ดสิงหาโคจรเข้ามาอยู่ตรงนี้ เนี่ยหนึ่งสิงหาอยู่ตรงนี้แล้วก็เดินไปสองวันครึ่ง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  จนกระทั่งเนี่ยสามสิบเอ็ดวัน ก็มาอยู่ที่ราศีกุม นะ ฉะนั้น เมื่อโชคลาภ คือดาวพระจันทร์แปลว่าโชคลาภเป็นไงเดินเร็ว เนี่ยมีตั้งหลายวันที่จะได้ดีได้ประสบผลสำเร็จ ฉะนั้นดูดีนะสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะชื่นใจไหมเออชื่นใจหน่อยนะช่วงนี้อะไรแหมเรื่องเงินเนี่ยมันเงินเรื่องเงินเรื่องทองมันเป็นของสำคัญ ถ้าดาวการเงินดีดาวสุภะดีเนี่ยมันโอเคแล้วเป็นราชาโชคแล้ว นะครับ และความความเสียหายความอะไรก็หยุดที่ดาวอาทิตย์เขาเป็นเกษตร อันนี้ถือว่าดี แต่ถามว่ายัง ดีแบบ ทะลุปุบโปร่งไหมยังครับ คือไม่อยากจะขู่นะชาวลัคนาราศีกันอย่างที่บอกว่าหนึ่งดาวเสาร์ตกอริดาวพฤหัสตกมรณะทำมุมแบบเขาเรียกว่าทำมุมแหลมเห็นไหมอ่าดูเส้นเนี่ยดูจากดูจากดาวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมและดูจากเส้นราศีที่เขาอยู่เห็นไหมมันเป็นมุมแหลมใส่ ลัคนาท่าน ก็เหนื่อยต่อเนื่อง นะเหนื่อยต่อเนื่องเพราะว่าดาวพุธดาวประจำตัวยังอยู่ในภพวินาศอยู่ แต่ไอความ เสียหายหรืออะไรเนี่ยมันจะจบ หลังวันที่สิบแปดละ ก็ต้องรอให้ดาวพุธเนี่ยโคจรย้ายเข้ามาสู่ราศีกันเนี่ยนั่นแหละถึงจะชื่นใจ นั่นแหละถึงจะสมหวัง นะสำหรับชาวลัคนาราศีกัน อันนี้ชัดเจน นะแต่ว่าความสำเร็จเรื่องเงินมาก่อน เรื่องรายได้เรื่องโชคลาภเนี่ยมาก่อนแล้วฉะนั้นลัคนาราศีกันก็ยิ้มได้ ถัดมาครับดาวพระอังคารครับโอ้อันนี้ตีความสนุก ดาวพระอังคารมาจากภพไหนนี่สหัชชะ เพื่อนฝูงสังคมการเดินทางญาติพี่น้อง ดาวอังคารมาจากภพมรณะ มรณะมาถึงตัว ไม่ได้แปลว่าความตายมาถึงตัว หมายถึงมรดกได้ไหม เพราะอะไร เพราะว่าดาวพฤหัส เป็นดาวหลักทรัพย์ เป็นดาวที่เกี่ยวกับบ้านรถที่ดิน หรือตำแหน่งหน้าที่กิจการความมั่นคง ดาวพฤหัสเขาตกมรณะอยู่ไง และดาวเจ้าเรือนมรณะคืออังคารมาถึงตัวท่าน ฉะนั้นมีเกณฑ์ครับได้รับมรดก คำว่ามรดก แน่นอนอาจจะของ บรรพบุรุษ ครอบครัวปู่ย่าตายายพ่อแม่ อาจจะมาจาก ของฝ่ายคู่ครองก็ได้นะ เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวคู่ครองด้วยดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ไม่ของเราก็ของเขาอะ <laughs> นะแต่ถามว่าเราได้ไหมได้มีส่วนนะเป็นลักษณะแบบนี้ นี้ตีความในเรื่องของปัตตนิแล้วก็พันธุตกมรณะมรณะมาถึงตัวเนี่ยโอ้โหมันตีความได้เยอะ อันหนึ่งง่ายๆเลยมรดกของที่บ้านเราสองมรดกของคู่ครองสามีภรรยาเรา สาม ตีความได้อีกเรื่องหนึ่ง หุ้นส่วนคู่ค้าธุรกิจ ร่วมหุ้นร่วมทุนกัน อาจจะมีความจำเป็นหรือว่าความสำเร็จอะไรบางอย่าง อาจจะยกหุ้นให้เรา ทำร่วมกันมา ไม่ไหวแล้ว คุณ คุณกัน คุณลัคนาราศีกันคุณรับไปทำคนเดียวแล้วกัน ไม่ได้แปลว่าเจ๊งนะแต่หมายถึงบางทีเขาก็จะมีเหตุที่จะต้องจากไป เช่นบางคนเนี่ย ทำธุรกิจการค้าต่างประเทศ ทำในรูปแบบแฟรนไชส์ ทำร่วมกันร่วมหุ้นร่วมทุนตอนหลังอ่ะเปลี่ยนเป็นยก หุ้นให้เราแล้วขายแฟรนไชส์ให้เราทำต่อบริหารต่อก็เป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ หรือบางที ยกเลิกกิจการไป นะชื่อแบรนด์ชื่ออะไรเป็นของเขาเขาก็อาจจะยกให้หรือไม่ยกให้แต่เรามีองค์ความรู้ในการทำธุรกิจตรงนี้แล้วเราก็รับกิจการตรงนั้นนะมาทำต่อและเปลี่ยนเป็นแบรนด์เรา ก็เป็นไปได้ครับ ตีความได้หลายแบบแบบแรกคือมรดกแบบที่สองคือ หุ้นส่วน ทิ้งอะไรบางอย่างไว้ให้ หรือไม่ก็คู่ครอง ถ้าตีความแบบไม่ดีนะแย่ที่สุดแหละอาจจะมีการหย่าร้าง อาจจะมีการเลิกรา แล้วก็แบ่งทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นสินสมรสหรืออะไรก็ตามนะครับอันนี้ตีความแบบแย่ที่สุดเลยนะ แต่มันตีความได้หลายแบบอย่างที่บอกไง ฉะนั้นถ้าเรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นอยู่สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ก็พอจะตอบคำถามได้เป็นในๆนะว่ามันจะเป็นอย่างไร สำหรับคนที่ทำงานทั่วไป พนักงาน ข้าราชการเจ้าหน้าที่ มรดกหมายถึงตำแหน่งครับ คนเก่าเขาจากไป ย้ายเกษียณ เปลี่ยนแปลง มอบหน้าที่ ตำแหน่งนี้ให้เรา เราเป็นรองอยู่ใช่ไหม อ่าเราเป็นรองอยู่ หัวหน้า อ่ะต้องไปดูสาขานู้นหัวหน้าย้ายไปอยู่หน่วยงานนี้ เราขึ้นเป็นหัวหน้าแทนแบบนี้ก็ได้อาจจะเป็นชั่วคราวหรืออาจจะเป็นถาวรตามเขาเรียกว่าระเบียบหลักเกณฑ์ มีความเป็นไปได้ สำหรับคนที่ทำงานประจำเนาะ อ่า ถ้าทำงานประจำเนี่ยมีโอกาส คำว่ามรดกหมายถึงตำแหน่งครับ ตำแหน่งที่คนเขาทิ้งไว้ให้ไง ฉะนั้นจังหวะนี้ก็เป็นการดี แต่ก็อย่างที่บอกอะ ลัคนาราศีกันมันมีเกณฑ์ตัวเองก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลง บางทีก็เป็นช่วงจังหวะ ได้ตำแหน่งแต่ต้องเดินทาง เดินทางเพราะอะไร เพราะมรณะมาถึงตัวครับ สหัชชะก็มาถึงตัว สหัชชะก็แปลว่าเดินทาง มรณะก็แปลว่าเดินทาง และดาวพฤหัสบดีตกภพมรณะเนี่ย มักจะ ต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ผจญภัย คือมันไม่ได้ร้ายขนาดลำบากนะ คือมันจะดีในระยะยาว ดีในภายหลัง แต่การเปลี่ยนแปลงเช่น เป็นคนเหนือต้องไปอยู่ใต้ เป็นคนใต้ต้องไปอยู่อีสาน อะไรต่างๆนานาพวกนี้ มันก็จะลำบากเรื่องอะไร ที่กินที่อยู่ ถูกไหม การเปลี่ยนแปลงชีวิตมันโอ้โห ต้องไปอยู่ไปเช่าห้องไปเช่าคอนโดหรืออะไรอยู่ แล้วก็ แหมมันต้อง จับจ่ายใช้สอย ซื้อนู่นซื้อนี่นะงานก็ต้องทำ ตำแหน่งใหม่ก็ต้องเข้าหา มันก็อาจจะเป็นความวุ่นวายในช่วงแรก เนี่ยช่วงเนี้ยที่ดาวพฤหัสตกมรณะ มันไม่ได้แปลว่าดาวพฤหัสตกมรณะแล้วแย่ชีวิตตกตกต่ำต่ำต้อย มันไม่ใช่ มันจะมันจะลำบากประมาณแบบเนี้ยที่เข้าใจที่พูดไหม มันจะลำบากแบบเอ้ยต้องปรับตัว เออมันต้องปรับตัวมันต้องมันต้องเปลี่ยนแปลง เออจากที่อยู่บ้านสุขสบายบ้านเราเอ้ยมันต้องไปอยู่ที่ต่างจังหวัด มันต้องไปอยู่ที่ต่าง ต่างถิ่นฐานที่เราอยู่ ลำบากในเรื่องทั้งภาษาลำบากในเรื่องอาหารลำบากในเรื่องการใช้ชีวิต ขับรถขับลาไม่คุ้นที่อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแหละจะวุ่นวายประมาณนี้แค่นี้เอง แต่เพื่ออะไรเพื่ออนาคตที่ดี เพื่อความมั่นคงเพื่อความเติบโตของท่านสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับอ่ะสิงหานี้ประมาณนี้ถือว่าดูดีนะ อย่างน้อยเงินทองดีความสำเร็จดีตำแหน่งหน้าที่หรือมีโอกาสรับ เนี่ย ก็ดาวการเงินก็มาเป็นโชคลาภดาวมรดกดาวหลักทรัพย์ก็มาถึงตัวเนี่ย มันก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะ อ่าทีนี้เราก็ต้องทายเผื่อไว้ว่าแหมถ้าเกิดว่า ไม่เห็นดีเลยอาจารย์นะเราก็บอกอ่ะแย่ที่สุดก็ประมาณเนี้ย <laughs> นะแย่ที่สุดก็ประมาณเนี้ย นะก็มองให้ครบทุกด้านมองให้หลายแบบเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยที่ฟังเนี่ย โอ้หลากหลายอาชีพหลากหลายการดำเนินชีวิตเนาะก็อันไหนที่มันพอจะใกล้เคียงกับดวงชะตาหรือการใช้ชีวิตของท่านนะก็รับฟังข้อมูลเอาไว้ตัดสินใจไว้สำหรับ เป็นประโยชน์ นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันถือว่าดูดีแหละนะ โอ้โหถ้าโชคลาภได้ใหญ่ๆก็ขอให้ได้เนาะ นะดาวการเงินมาอยู่ในเรือนลาภะเป็นราชาโชคแล้วได้ดาวพระเกศดาวเทวดามาสนับสนุนเนี่ยดูดีครับมรดกก็ขอให้ได้เต็มที่ได้แบบไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องมาทะเลาะกับพี่น้องบ่งแบ่งอะไรกันให้วุ่นวายเนาะ ยังไงก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกท่านนะครับก่อนจะจากไปครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยอ่ะและถ้าเกิดว่าอยากจะเสี่ยงโชคเอาไป เลขมงคลนะ เลขสี่เนี่ยดาวประจำตัวท่านเนี่ยดาวพุธเนี่ยมาแรงเลขสวยเลขเก้าเลขมงคลเลขเจ็ดนะแปดหนึ่งตามมาติดๆสวยๆนะครับข้างล่างก็ลองจับคู่ดูนะชอบแบบไหนก็ไปแบบนั้น อันนี้ภาพรวมนะ แคปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้นะอันนี้ภาพรวมทีนี้เราไปดูเฉพาะราศีเลย ราศีกันอ่าราศีกันอยู่นี่กะศูนย์สี่เห็นไหมอ่าเนี่ย ดาวพระเกศอยู่ในภพลาภะ ดาว เขาเรียกว่า ดาวมฤตยูก็ตรีโกณ โยกดาวเกตดาวพุธก็ดาวประจำตัวท่านอยู่แล้วแบบนี้ก็สวยนะ อ่าแบบนี้ก็สวยหรือ ยังไงชาวลัคนาราศีธาตุดินด้วยกันเนี่ยมังกรกันพฤษภเนี่ย ยืมกันได้ครับ สี่เก้าเจ็ดแบบนี้ก็ได้ยืมเพื่อนมา <laughs> สี่เนี่ยมันมีของเราอยู่แล้วใช่ไหมก็ยืมเพื่อนมาอ่าสี่เก้าเจ็ด เจ็ดสี่เก้านะหรือยืมแบบ เจ็ด ศูนย์สี่แบบนี้ก็ได้สี่หนึ่งเก้าแบบนี้ก็ได้ สี่หนึ่งเจ็ดนะอันนี้ลองพิจารณาดูชอบไม่ชอบอย่างไรนะวัดดวงกันไปเลย นะครับเพราะดวงดูดีเนี่ย ดวงดูดีแต่ต้องหลัง หลังวันที่ สิบแปดสงสัยต้องไปงวดเดือนกันยา <laughs> นะอันนี้เอาเสี่ยงลองดูก่อนนะสามสิบเอ็ดกรกฎาเนี่ยมาแล้วนะก็ลองดูนะลองเช็คดูนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง อ่ะ ขอให้ทุกท่านครับชาวลัคนาราศีกันครับโชคดีมีชัยขอให้ความสำเร็จที่ทำนายไว้จงเกิดโดยไวอะไรที่ร้ายๆเป็นการเตือนให้ระมัดระวัง วางแผนคิดอ่านป้องกันให้เรียบร้อยครับเฮงเฮงปังปังรวยรวยคลิปนี้สวัสดีครับ